กูอยากหกแล้วกูอยากขมับแม่งสักทีจริงๆเลยว่ะลักหน้าเนี่ย
แต่ข้างล่างนี่กูก็อยากขมับมันสักทีเหมือนกัน
กวนตีนขมับแม่ง
อันแน่เอาดิอะไรยังไง
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
อ่าเรียบร้อยขมับแม่งทีดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอก็คอจะคอก็คอ
มองตา
อู้สะท้อนไปแล้วกูไปแล้ว
ทุบๆไปเถอะพี่ทุบๆไปเออ ไอ้เหี้ยโดนเถาวัลย์พันเกี่ยวอดสับ พอพี่ นาย
ฮะได้ไม่ได้ไม่ได้
ใส่พี่น้อง พี่ควงอยู่
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผม NUEZBYE นะครับอยู่กันในเกม HoN นะฮะกับ Hero Rally นะครับ โอเค
ไอ้ยตัดไม้ไม่ขาดหรอ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
คีบเยอะแบนพลังคีบพลังคีบ
เล่นยากกว่าเจอลักหน้ากลางเนี่ย
ได้อยู่ได้คิวมาแต่ได้เซตด้วย แต่กูได้เซตเตะโดนแล้ววะเตะถึงแล้ววะ เออสวยสวยสวย เนี่ยกูชิวจริงเลยเนี่ยเกมเนี้ย
เนี่ยลักหน้ามันบางมากเลยวะ สักหน่อยค่อยลองแล้วกัน
นี่แม่งหวาดจริงด้วย
อารักหน้าเกาะกายมันน้อยมาก
อธิบายกันนิดนึงนะฮะ skill หนึ่งของแรลลี่คือการสไลด์นะครับสร้างความเสียหายและทำให้ติด stun นะ skill นี้เราสามารถสไลด์เพื่อนได้แต่
ตัวฮีโร่ตัวนี้เกาะกายน้อย แต่เกาะมันมี skill สองแก้กันเวท
patch นี้เขารู้สึกว่าเขาปรับให้ skill สไลด์ของแรลลี่ดีขึ้นนะครับเวลากดตัว D patch นี้เรามัน เราแค่มีหน้าที่
เปล่าจะไปช้าเล็กน้อย
หันองศาหรือว่าหมุนหมุนเมาส์อย่างเดียวครับแล้วก็กดคลิก
แม่งไม่ได้แต่คลิปเลยเฮียกวนกูเล่น
ซ้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อสไลด์ไปเลยแต่ก่อนนะก่อนที่มันจะอัพ
เฮ้ยน้องน้องกูโดน
patch อะเวลาเรากด D หรือกด E มันจะพุ่งทันทีเลยครับแบบไปด้านหน้านะ patch นี้ค่อนข้างดีดีนะ skill หนึ่ง skill สองคือ skill คำรามนะสร้างความเสียหาย slow แล้วก็ดูดให้เป้าหมายเข้ามาหาตัวแรลลี่นะครับ skill สามเป็น passive ครับ
อ่ะ
เพิ่มความเสียหายโจมตีทะลุเกราะ
ชิวเฉย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ยังดียังดีไปได้ได้
แล้วก็เพิ่ม damage ให้แรลลี่นะครับ
ตายเลย
ไอ้เหี้ย skill สองมี
พี่วิ่งชน
ถ้ามี
cooldown
ใส่มันดิพี่
คาถาฟ้า skill สามเราสามารถปักธงเพื่อ
อ่ะ ไม่มีอะดิ cooldown สิบวิอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไปพี่
warp ไปตรงธงได้นะ ulti คือการ
ถ้ามีนี่
ทุบสร้างความเสียหายนะครับถ้ามีคาถาฟ้าก็จะเพิ่มรัศมีความแรงมาก
ได้นะ
พี่ว่าไปเลยไม่ได้กลับมากัน
ขึ้นแล้วก็ลด cooldown นะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค
ดึงคีย์แม่
กลางหายนะเว้ย มีรองเท้าแล้ววะคิวยากแล้ววะ
เอาอีกแล้วอ่ะพี่กำลังไปไปแต่ไม่มีขอนะ
ทำไมพี่ขอขึ้นมา
เราวิ่งให้
กลายเป็นไอ้นนท์ support แล้ว
เออ มันถึกจังวะ
โอ้ยที่มันโอ้โห
มันมีผ้าคลุมเปล่าผ้าคลุมผ้าคลุมอ่ะ
อ้อยอ้อยอ้อยโดนสโลว์ มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
กูอยากหกแล้วกูอยากขมับแม่งสักทีจริงๆเลยว่ะลักหน้าเนี่ย
แต่ข้างล่างนี่กูก็อยากขมับมันสักทีหนึ่งกัน
แล้วกูได้ขมับจริงๆอ่ะหมั่นไส้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ไอ้สองตัวล่างนี่กูลงบัญชีหนังหมาไว้แล้ว แต่มันแก๊งยากอ่ะมันมันตันคู่อ่ะไอ้นั่นก็ขัดกูได้ชาแมน
เรียกรุนล่างไป กลางหายวะเฮ้ย
จะถ่ายไหมมานาไม่พอ
เอ้ยจะแบนพี่ไปว่ะแต่พี่ไม่มีทุบนะพี่พูดไว้แค่นั้นก่อน ลองดูได้มันอาจจะต้องมี หนึ่งคนเพื่อสังเวยอะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งมันหรือฝั่งเราแต่ที่รู้พี่ว่าแม่งมีวอน
นี่นี่ไม่มีไม่มี
เฮ้ยทันปะ
ได้ได้
ยิงไปยิงน้องยิงไปสวยสวยทำดีทำดีทำดี
ไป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 
พี่ไปละกลับเลนกันคลิปคอ ลักหน้าวาบนเฮ้ยลักหน้าวาบนเก็บแบ็ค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 
ยังดีนะยังไม่พุ่ง เก็บพุ่งไว้อยู่
อ่ะลักหน้าเดี๋ยวนี้แม่งหลอนแล้วไม่กล้าแล้วไม่กล้าอะไรกับกูแล้ว อันนี้เอาดิอะไรยังไง อ่าเรียบร้อยขมับแม่งทีดิ
เรียบร้อย
ไปดูเวลด้วยน้องเอ็งเวลเท่าไหร่
งั้นพี่พี่โลอ่ะ เดี๋ยวพี่
มันเวลมันเวลหกแล้วถอยมาถอยมาถอยมา
กลับบ้านไปรีกัน
กูกูบอกให้ถอยมาไม่ใช่ตันสวน ไม่ตันสวนทำไมน่าจะถอยมาเลย
ตัวละมอนร่างนี้แม่งพอมันกลายเป็นตัวนี้มันดูตัวเล็กเล็ก
ข้างล่าง มันนำตัวมาข้างล่าง
เออตัวมันโคตรเล็กเลยอะ
ที่มีวาร์ปอยู่แต่ว่า
วาปะวะ
โลอยู่สั่งขวดมาอยู่ เก็บวาร์ปไว้รอซ้อนแปลนนะมันจะได้
พี่วะสี่วิวะ ตัวมอนมันกลับบ้านปะวะ
ไอ้เหี้ยกด
ถ้ามันได้มันตายเอง
ต้องกลับ
แม่งกูไม่น่าเล่นขวดเลยลืมไปกดขวดแล้วกูยืนยืนนิ่ง
ตัดรุนแบบเช็ครุนล่างไปหน่อยเดี๋ยวน้องไปตัดรุนบน
มาอยู่มาอยู่
รุนอะไรก็ตัดไปเลย
หายนะล่างหาย
ผมได้วอล์กผมได้วอล์ก หลังหน้าเดินมาพี่
ที่ระวังนะข้างหลังอะ
เออ
เผื่อมันเดินไป
พี่รู้ว่ามันรู้ว่ะ
เดี๋ยวไปเดินเช็คให้แปลงก่อน ไม่มีหวาดฟ้าป่าวะ
ไม่รู้ไปไหนกัน
บัฟซ้อนได้นะเลนไหนก็ช่างอะซ้อนได้อะมีวาร์ปอยู่
อะไรวะ
ไม่เจอว่ะแฟน
บอกอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
เออพี่เดินเข้าไปดู
พี่ว่ามันมีวอร์ดในป่าวะเองเข้ากลางมาเรียบร้อยละ
ไม่มีไม่มี
พี่จะเอาก็
เอาไงเอาไง
ได้ได้ถ้าพี่จะเอาก็เอา
เติมล่างเลยเติมล่างเลย
มันจะตันพี่นะ
ผมวิ่งไปกลางเพื่อเติมล่าง
นี่ไง สับผ้าไปเลย
ความคิดดีความคิดดี
โอ้เชี่ย
มีวาร์ปเปล่าเอาเพื่อนมาเพื่อนมาสวยสวยสวยตันกูมันตันกู สวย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 
พี่เปล่า
อารักหน้ากูสิ้นหวังแล้วล่ะ <laughs> ดูจากสภาพ ลงมาล่าง
เฮ้ย
จะโยนแมงมุมใส่เขาก็แบบ ตายอีก
ตายละ
ได้ได้ได้ล็อกหน้าบอกชิลชิล
<laughs> ชิวชิวจริงพี่สิ้นหวังไปแล้วน่ะไม่ได้อะไรเลย
นึกว่าจะมีไฟนานกว่านี้สักหน่อยจะได้แบบโชว์ของโชว์ของ
ไม่ครับ ผมไม่มีอันติด้วย ผมไปถิ่นกลับไปถิ่นที่อยู่ผมครับ
ตัว
ตาตายแล้ว
อืม
<laughs>
ตาปูด
ตัวแม่งยังบางเลยอะ
โอ้ยเฮียกูนึกว่าตัวปลอม
กูนึกว่าตัวปลอม
รถเป็นข้อ
อ้าว
มันจะเอารูที่วาน่ะจะเก็บรูนก่อน
ไอดิโอมาเอารูนไปแล้วเหรอ
บนยังไงวะ
โซโลมอนยังไม่มีอันตินะสองร้อยวิหนุน
เออรอรอรอพี่ไปน้อง มีวอนปะวะกูกลัวมันมีวอนมากเลย
ประมาณ อีกสิบนาที ช่วงสิบนาทีอะมันจะ
กลับมาฮะ
ไม่ก็เก้า
สิบนาทีกูนึกว่าอีกสิบนาที
ช่วงสิบนาทีช่วง ไม่ก็เก้า
อยู่สองตัวได้ดิพี่
เออ
พี่ไม่วางแผนมาเอากูแล้ว
วางแผนวางแผน ไปดิว้าวเลยเผื่อมันว้าวไปเล่นบน้
โอ
สไลด์ผมก็ได้นะเพื่อน
ผมไม่วาร์ปอีกเพิ่งวาร์ปมาเลย
เอ้ยน้องน้องที่ว้าวปั๊มสอง โอ้น้องกูตายก่อนปะเนี่ย
แข็งครับผมแข็ง
อะไรแข่งนะน้อง
แข็งแกร่งดันถิดผา
แย่แล้วน้อง
ผิวไหวดุจสายน้ำ
ช่วยไม่ถึงเกณฑ์ นิดนึง
เฮ้ยกูลืมไปกดขวดแคนเซิล
จบแล้วพี่กู
เขานี่กูไม่จำ
ไม่กดเห็นว่าเอากูอีก
นี่กูก็ลืมหมด
ไอ้พวกยี่นี่แม่ง
เขาก็อุตส่าห์เตือนตั้งแต่วันแรกๆเออพี่ฮะ
กูลื
เฮ้ย
ม
จะโดนอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ทันไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่งจะตันกู
เออมันเดินมันเดินป่ามา ไอพี่ก็ไป
ลุงงี้กดก่อนแล้วค่อย warp พี่เปล่าวะ
พาพี่วาพี่
โซโลมอนโซโลมอนมีอันติยัง
อืมไม่รู้อ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
น่าจะมีแล้วล่ะ
หาวิ่งก่อนเดียวพี่หาวิ่ง
แปลก
ดูจากสภาพที่มันกล้าเล่นอย่างเงี้ย
ก่อนเดียววะ
น่าจะมี
วันนึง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 เดี๋ยวว่าไป
หาบิงมาหาบิงมากันจะได้แล้ว
เกมนี้ไม่ต้องวิ่งเดียวทำไอคอนมาเลยดีกว่า จวดๆเลยเร็วๆเลย อะไรเร็วทุบเร็ว บึมบัมซอมเบ้อาราเล่
กลับมาแล้ว
อารักหน้ากับเลนแบ็กสมิธกับเลน
ไอ้เปอร์ไอ้นั่นน่าจะอยู่ต่อ
เลนมันอยู่นี่แบ็กมิดอะเลนมันอยู่ล่าง
ปรามอน
มันจะรอตัดรูนเปล่าไม่รู้ไปเอารูนก่อน
เอ๊ะทำไมกัน
ตีมันนี่พี่เออ
มันได้ตัวแรกได้แล้วไม่เออ
คลิปเยอะคลิปเยอะ
อย่าแล้ว
อารักหน้าปืนแล้วเว้ยมึงฆ่าพี่นิวได้ตัวแรก
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเลยอ่ะมันสามร้อยเก้าอ่ะ
ขออีกรอบเออเอาบังคับสู้แล้วบังคับสู้อีกเอา ระเบิด
อย่าแล้วอย่าแล้ว ขอช่วยแล้ว
โดนตุ้มแล้วมึงโดนตุ้มแล้วมึงโดนตุ้มแล้ว
เฮ้ยมันจะระเบิดมันจะระเบิด
โอ้ย
มีวอนมีวอนมีวอน
มันจะระเบิด
มีวอนมีวอน
จะวิ่งแล้วจะวิ่งแล้วจะวิ่งแล้วชีวิตกูจะสดชื่นแล้ว
ตามบนแป๊บตามบนแป๊บ
เนี่ยขวดไม่ชอบผมกูขายทิ้งนี้ขวดเลย
เดี๋ยวยิบเยอะ
วิ่งวิ่งอยู่กดขวดไปกูยืนยิ้ม ตั้งแต่เล่นลิงแล้วกูนึกว่าคีย์บอร์ดกูเสีย ลืม
<laughs>
กูนึกว่าคีย์บอร์ดกูกดตัว S E
จบเลยซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้ว
เออ หรือพอพี่บอกอ้าวที่กดขวดมันก็โดนกดขวดแล้วมันก็อันนี้เหมือนกัน ก็นึกว่าเฉพาะแค่ตอนวาร์ป
มัน มันเป็นการยกเลิกการกระทำณขณะนั้นนะ
<laughs> รักหน้าหายวะ ผมบนเลยน้อง
ไม่ใครใครอยู่อ่ะ
รอปะออกได้ปะ จะสวนหรือจะออกเอาดีๆเอาออกก็ออกโอเคพี่ไม่มีทุบไม่ใช่เลยหรอก
ไประวังนะไม่มีวาร์ปแล้วนะ วาร์ปกลางได้บิงแล้ว
มันตามต่อเปล่า
มันไม่ได้อยู่แล้วด้วยผมมันเลือดไม่ได้เยอะ
ไม่
บิงกำลังมา
ลองว่าวน้องลองว่าว
นกดูนกนกนกตัวหลัง วิ่ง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 กำลังเข้าตัวสามวิกูดาวอยู่ มึงก่อนเลยชาแมนมึงก่อนเลย แล้วก็ขวดพวกกูยืนยืนยิ้มเลยยืนดมขวาน
ตัดรุนแป๊บตัดรุนแป๊บ
เป็นดมควัน
โอ้ยดีนะ
อ้าว
เอาน้อง
น้องโดน
<laughs> เองไปอะไรน้อง
<laughs>
พี่หันไปมองพี่ก็เห็นอยู่นะว่าเองโดนแต่ว่า เองโดนคนเดียวเหรอโดนล็อกหน้าตัวเดียวเหรอหรือใคร
ไม่ได้โลบล็อกว่ะ
ใช่ใช่ ผมโดนป้อมตีไปเลยเมื่อกี้
เองไปได้มันในป้อมเหรอ
มันถึกไปป่ะน่ะ
สวนได้ปะวะ
อ่ะเฮียพี่กูออก
สวนได้ปะวะ โคตร
โอ้ยผมตัวได้แล้วผมตัวได้
ไปละถอยเถอะถอยเถอะไอ้นนท์แม่งเยอะเกินว่ะค่าตัวว่ะ
ไม่โดนอะไร อยากต่อปะอยากต่อพี่อยากต่อปะผมมานะผมมาอยากต่อปะ
รอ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 ไอ้นนท์
อ่ากูได้อยู่กูได้อยู่
มันน่าจะเดินมาป้ามากลางนะ
นี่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  โอ้โหไม่ทันว่ะ
โอ้ยมันแปลงร่างถัง
skill พี่ cooldown อยู่เนาะ
เฮ้ยอย่าให้มันได้ระเบิดเออสวยสวยสวย
สวย
โอ้มันตีแรงจัดอ่ะมันลดก่ออยู่อ่ะ
มีสองตัว ข้างหลังเนี่ยจ้วงอยู่เลยสองตัว
พี่คิมพี่คิมมาพี่คิม
ไม่ทัน
ไม่ทันว่ะ
I can do again
พี่วิ่งช้าพี่ไม่ได้สายซับ พี่สายถึงช้า
ทีเดียว
ขอบคุณที่ทำ
ระเบิด
damage ให้
โอ้ย ช่วยกันเออมึงแมงมุมระเบิดบนเดียวเจ๊แบงกู
เอาติดเลยอะ
เพื่อนไม่วิ่งอ่ะ
เกือบได้เกือบแล้วเกือบได้เหี้ย
มึงเกือบแล้วนะ
ดีนะพี่บอก
เกือบแล้วน้องเกือบแล้ว
น้องเมื่อกี้มึงหันไปตีคลิปมันไม่ได้ติดอะไรหรอกมึงยิงคลิกขวาใส่คลิปมันเลยหยุดกับที่เมื่อกี้
ผมไม่เห็นไอ้พี่ผมแบบผมอยู่แบบมุมจอไอ้พี่มุมจอ
เฮ้ยเหี้ยกูไม่น่าเลยอ่ะ
เออ พี่ก็เลยถามเองพี่หยุดตีคลิปตัวไหววะ
มันเอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเซอร์มอนสายถึกว่ะเซอร์มอนถึก
แล้วมันออกออกไปแล้วออกลบบล็อกมาแต่ไปแต่กูไม่ได้ตีมาที่กูตีเสา
ที่ออกมันออกเป็นตะลูนวอล์กเหรอ
เจแปน
รุนบนเยอะเว้ย
ว่าละ
เฮ้ยชาแมน
เติมซื้อของอยู่เมื่อกี้
มันผมต้องโดนต้องให้โดนสองไอ้แจ็คมิดมึงรอขัดเว้ย
ออกคู่นะ
แล้ววันนี้ก็ไม่ฟาร์มนะมาบวกอย่างเดียวเลยสี่ไม่มี
เออ นี่ก่อนเลยกู
กูดาว skill อยู่อ่ะ
ไม่ผมขอนะ
เออเออเออ เออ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 
สองวิ ปุ๊บพี่ไหว
ได้แค่นั้นแล้ววะเฮียพี่ไม่รอดละ
ยังมิดมันไล่เพื่อนอยู่อะ
ซักเกอร์ข้าง
โอ้ skill cooldown ไม่ทัน
ไอ้ปลาไหลมันอาละวาดปลาไหลมันอาละวาด
เดี๋ยวมานาไม่มี
เกอร์ข้าง
ขอให้ได้
ไม่นะ
ขอไปแล้วผมขอไปแล้ว
เออโอเคไอ้ปลาเกินพอดี
โอ้ยปลาเกินไอ้ปลาเกิน น้ำใจคน
โอ้ยเหี้ย นี่เนี่ย สมองไหลจัด
เช็ครูนก่อนไอ้น้อง
เออ เจอเป้าหมาย
หลังเข้าเยอะนะ
อุ๊ย
สับไม่ได้สับไม่ได้
โดนแห
สวย
หมดแล้วอ่ะพี่ ตายล่างแล้ว
กูไม่น่ากูไม่น่าเลย โอ้พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มันตีใส่พี่มันตีใส่พี่กูทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย skill มันนี่รอด
หมดแล้วพี่ชายโอ้โดนสโล
เฮ้ย
รอดใช่ไหม
รอดรอด สบายเลยพี่นุ้อะ
เอาละ
ไอ้แจ๊คผมผมอุตส่าห์แบบคำรามเอ้าพี่จะทำอะไรไม่ได้
แล้วกูกูเกลียดมากเลยจังหวะเดินวิ่งไปกดขวดแล้วแม่งหยุดอึกเนี่ย
หมดแล้วไงกูก็คอไปแล้ว เออใช่ใช่กูจะขายทิ้งแล้วพี่
ขายทิ้งเลยเหรอ
เอออ๋ออันนี้มาแล้วบัตรชลีมาแทนแล้ว
มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ผมต้องขายทิ้งอยู่แล้วไปทำ
หลังที่หกนาทีครับถ้ามันรู้สึกทำให้หงุดหงิดขายเถอะ
เอ้ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเนี่ยน้องเก็บไว้ก่อน
มันแทบจะไม่ได้ใช้แล้วไงหลังจากนี้
ไม่มีสับอ่ะ สวยสวยสวย
ต่อคอมโบโอ้โห
เตี้ยอยู่
โอ้โอ้
ดูอันนี้มันจ้วง
กิมกิม
พี่ตอนไว้ มันเห็นผมวาร์ปเหรอ
แสดงว่ามีหวอนป่าวะ ไปดิไปดิไปดิเล่นดิเล่นดิ
นี่เดินมาข้างหลังด้วย
จะไปเกมหอมันดูทรมานจังวะ การฟังจะแบบ
โอ้ยในหลังตันสอง เออ
จำพอมีกระทาฟ้าแล้วแม่งกดดีไม่ได้กดดีแม่งจะเสกธงอย่างเดียวเลยอะนนท์มึงอยาก warp มาก็ warp มานะ
เออเดี๋ยวผมวับไปผมวับ
เออ
Rally to me, soldiers!
ไปละ
โอ้โห
กูไป
มันกดอะไรวับวะอ๋อกดวับไปเลย
กูเห็นพี่ลูกกดวาร์ปกูก็เลยให้กูวาร์ปไปไหนอ่ะ
<laughs> มันเปลี่ยนเป็นตัว E แล้วไงพอไม่มีกระทาฟ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วธงหมดก่อนปะเนี่ย
ไอ้ทำพอมีกระทาฟ้ามันเปลี่ยนเป็นตัว E
ไอสัตว์ธงหมดก่อน
เรียบร้อยน้องกู
มีประโยชน์อะไรเนี่ย
แต่ดีกูไม่เสียวับกู
E มันทับกันอะเดี๋ยว E เดี๋ยว D นั่นแหละ
ไปเหี้ยขวดไอ้เหี้ย
ไม่บอดหรอ
ช่วงนี้ใครอยากเล่นกลางเล่นไปก่อนนะกูไม่เล่นนะ ถ้าเล่นเล่นไม่ออกขวด
ไอ้
เหี้ยพอพอดี
อุ้ยสวยจัดแต่ไม่อยู่ด้วยอะดิโอ้ชั้นสามชั้นสี่
ไม่สวยแล้ว
โอ้โหคูณสอง
พี่ต่อยอยู่
โอ้ย
damage อันน้อยนิด
ไอ้ดูข้างหลังมันจ้วงเลย ไม่สวยแมนเออเออเออ
ต่อยช่วย นี่กูต่อยช่วย
อ้า อะไรวะน้อง
น้องกูโดนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ นั้นหนึ่งใน
มันเป็นก่อนได้
หาบิงก่อนหาบิงก่อน
พี่รู้ว่าพี่ออกอะไรดี
เอาอะไร
นี่
ดาเมจ
ในเมื่อมันมีรถเกาะเยอะ
วาง
อะไรมึงออกเลย
คือบาเรียมันไม่คุ้มอ่ะเกมนี้
คุ้มอยู่นะมึงโดนคูณสามคูณสี่มึงก็เอาเรื่องอยู่นะ
มัน มัน ไอ้มันมีชาแมนครับเดี๋ยวบาเรียเอาไว้ค่อยขึ้นหลังจากที่เราจะเอาขึ้นบ้านอ่ะผมออกมากันตัวเองดีกว่า ออกพวกเกาะหนาๆมาดีกว่า
บี เคบี เดี๋ยว บี เค บี จบเลย บี เคบี
บี
จบเรื่องอะ
กูเนี่ยกูหาพีบีก่อน
บีเค บี หน้าที่ของนนท์กับพี่นุ้ดีกว่า ผมต้องหน้าที่ผมคือรับ skill ไม่งั้นไม่ได้ skill จากผมมันดิ
เมื่อไหร่จะเวลสิบหกวะ <laughs> ยังไม่สิบหกนาทีเลยนะขาดนิดเดียวเองนะ ไปเมื่อกี้ก็มาไม่ทัน
รออย่างสวยเลยไฟเมื่อกี้
หาในป่าดิหาในป่าดิ
กดผิด
เฮ้ยพี่กูไอคอนสิบแล้วนี่มา
มีบิงปะ ไม่ได้วะถึกไป
ต่อยแม่งทีหนึ่งเลย
ถึกไปน้องถึกไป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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไป
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอก็คอจะคอก็คอ
มองตา
พอไม่ได้
อู้สะท้อนไปแล้วกูไปแล้ว
พอไม่ได้อะ
ทุบทุบไปเถอะพี่ทุบทุบไปเออ ไอ้เหี้ยโดนเถาวัลย์พันเกี่ยวอดสับ พอพี่ นาย
ฮะได้ไม่ได้ไม่ได้
กี่ตัวติดอะสี่หรือห้า สี่
ชาร์จไอ้เขาเท่าไหร่นะสิบห้าชาร์จใช่ไหมมันถึงจะได้ แล้วหน้ามันไม่อยู่ไฟมั้ง
ไฮไลท์วะเมื่อกี้ไฮไลท์
โอ้ไฮไลท์มัวตัวเลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ intro ป่ะ intro ประคลิป
introvert อะ
ประเดิมคือผมโดนลุมตี ไอ้ไรผมโดนกระทืบ
กูมาคอต่อ ถ้ากูจะสับแล้วโดนเถาวัน
แต่ว่าดี บอกแล้วนนท์ต้องออกอะนนท์น่าจะเอาต้องออก
แล้วนี่แปดร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเราออกบาเรียมาดีกว่า
โอ้กลางเขาตัวดีไม่มีแต่ตัวถึกไม่ออกสะท้อนออกอะไรมาเต็มเลยอ่ะ
พอ พอไม่มีขวดแล้วชีวิตดีขึ้นไหม
อ๋อคอน้องกูโอ
แล้วกูโดนสามแม่ง
ตี
้ย
สะท้อนรอด้วย
ชาร์จดิ
มันออกสะท้อนมาอีกเหรอนะโห
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ สักหน่อยดิน้องสักหน่อย
รู้รู้รู้เห็นเห็นพี่การรับพี่การรับ แต่ถ้าอันนี้มันมันมันจะตีตันผมแน่นอน
เราอีก
พี่กูไปแล้ว
ไปทิ้ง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 
ผมกำลังจะเข้าเลย
แต่ว่าไม่มีเสียง แต่เมื่อกี้
ไม่มีครับ ใช้อะไรไม่มีอะไรเลย
ร้อยแปดสิบบาทกูได้แบ็ค
ทำด้วยดีวะ <laughs> ไม่ว่าทำด้วย
ไอคอนสิบห้าเดี๋ยวพี่อะไล่ไว้แล้วป่ะ
ได้แล้วแล้วแล้ว
ไม่ไม่
ไม่อะไร
ไม่อะไรไม่บวก
ไม่รู้
ไม่บวกมันจะบอกว่าไม่บวกเมื่อกี้
จะบอกว่าไม่เอากูเห็นขนาดจะบอก จะบอกว่าไม่เอาดูเพื่อนมันพุ่งเข้าไปแล้วพี่ผมพูดไม่ทัน
โซโจ
Rally to me, soldiers!
โอ้โห
มันออกเป็นรูนเดียววินกูได้วินวอล์กมาสามสี่รอบติดแล้ว
รับได้นะรับแล้วมันกดเห็นได้นะ
ลอง
มึงจะกลับทำไมมันหมดแล้วไอ้นนท์มึงบ้าเปล่า
ไม่มันมีให้กดแล้วก็กดกดไปเลย
คนไหนได้ก่อนนะ
ไม่ตัดรูนวอล์กอะพี่
เอาก็เอาวะ ไปไป
มันไปไหนหมดวะ
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
นี่นี่ ไม่สับไม่สับไม่สับเก็บไว้เก็บไว้ ยังคอไม่ได้
คูดาว skill อยู่ อยู่ cooldown อยู่น้อง
มันแปลงร่างแล้วเนี่ยเมื่อกี้
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
ผมได้ยินเสียงมันแปลงร่างแล้ว
ดันคลิปมาดิดันคลิปมาดิ
สะดุ้งสะดุ้งเมื่อกี้เลือดหมด กดเลยกดแม่งกดติดอะไรเนี่ย
ไม่แต่ละมอน มันแปลงร่าง
แปลงร่างแล้วใช่มันแปลงร่างแล้ว เอ้าเชียร์แล้ว
ลุมก่อนเลย
แต่ดีมันมาตีเรา
น้องกูโดนเคาะ บังให้บังให้แบนเตะได้เตะได้เออ
ทุบแล้วแบบเสียงทุบไปแล้วอะ damage ไม่งออกไปแล้ว
ทำไมไม่มี warp แบบ mobile วะกูอยาก warp ใส่
ไอ้วับม้าเลย
เออ warp
ไม่มันทำได้แล้วถ้ามีธง Rally อ่ะ
ไม่ warp แบบให้มันขึ้นโลโก้ขึ้นโลโก้
เฮ้ย เอาพี่ไม่พี่ไม่สร้างธงหรอ
Rally to me, soldiers!
ใช่มันแค่จะด้วยเหรอ
เนี่ยไง cancel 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 ว้าวว้าวว้าว
ใส่หน้าใส่หน้า
โคตรบูลลี่เลยวะ
ไม่มีสับไม่มีสับ
พี่เคนนึกว่าเล่น
วาบุรีวาบุรีเออ
นึกว่าเล่นแอลหรือโบบาย หัวใส่
เหี้ย
จิมมีดิปะ
ไม่รู้อย่างดีอ่ะพี่โน้พี่โน้รอผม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 
ไม่มีครับ
One of our buildings is being desecrated, minion.
ได้ได้พี่ไปแล้ว
ไม่หรอกมันไม่ถอยกัน
แต่แค่เซ็ตสวยๆเลยพี่
มั้ง
ป่าวะ
โหเคียแม่ง
อยู่ไกลไปวะ ไกลไปน้องไอ้คิมก็ไม่มีอันติ
เที่ยไม่โดน
อ่า อ่าเข้ามั่วอ่าอ่า เฮ้ยใจเย็นเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิรอไอ้คิมมีอันติก่อน นี่แหละตรงกลางเนี่ยไฟตรงกลางเนี่ยเนี่ยมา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 พี่มีแบ็คมีอะไรแล้ว
ห้าวิ
ไม่มีปักธงปะ
ไม่มีไม่มี
โหล่างโคตรไว ทุบแล้วออกเลยอ่ะ เคาะพี่กูเคาะ ทีเดียว
โห
โอ้
ร้อน
ยเจ็บแบด
เหี้ยไม่ติดกี่
เดี๋ยวช่วยแล้วน้อง
กลับบ้านไปรีไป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 
เดี๋ยวไป
Rally to me, soldiers!
ไม่เดินมาตีทีนึง
ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษ
ไม่เดินมาตีถึงที เจแปนวับเจแปนวับมันเหลือมันจะเหลือห้าวิแล้ววับ
บอกไม่ได้พี่ใครรับไปวะใคร
จบแล้ว เจ้าของว้าวเอง
พี่ดู
เนี่ย
เว้ย
เจ้าของวาร์ป
มันเหลือห้าวิมันจะวับไปได้แล้ว
วิ่งมาวิ่งมา คนใช้ต้องว้าวเลยเดี๋ยวว่าอุตส่าห์ทำมากูแทบไม่เห็นใครใช้เลยนะไอ้ ปักธงคอเนี่ย
แล้วแม่งวาร์ปได้แค่
ไม่แกใช้
พี่
คนเดียวไอ้
ใช้
บอกให้
เหี้ยอะไรวะไม่ใช่
รัวๆกัน
แปลง
ไม่วาร์ปวาร์ปได้แค่แบบ
ทีละคนน่ะตามคิวตามคิว
หนึ่งคนต่อ ต่อการไล่อะ โคตรเหี้ยเลย
ทำไมมันไม่วาร์ปทีเดียวพร้อมกันเลย
นะมันไม่วาร์ปพร้อมกันไปเลย
เออ
วาร์ปพร้อมกันได้ไปเลย
มันโกงไปเปล่า
โอ้โห
ไอ้นนท์มีติ
สี่พันสอง
มีติมีติมีติ
มันไม่โผล่มาดิ กูอยากได้แบ็กมิดกูอยากได้แบ็กมิด
แค้นกูแค้น
นี่ก็ได้เนี่ยถ้ามันเดินมาแก้หวานเนี่ยไอชาแมนเนี่ย
แค้นกูแค้นมีมีส้มไม่ก็ฟ้าตรงนี้จำไม่ได้วะ
โอ้โหหน้าใจสลายแล้วพี่
ไม่ได้เว้ยไม่
ใจแตก
คนเห็นด้วยเตี้ย
ได้เว้ย
สลายเป็นล้านชิ้นแล้วพี่
คนเห็นด้วย
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยแบ็กมิดไอ้นนท์แบ็กมิดเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มันไกลมันไกลดูมันวิ่งดิวิ่งตะแลตตะแต่อยู่น่ะ
เอาแม่ง กูปักธงเลยกูไม่ตีกูปักธง
Rally to me, soldiers!
ว้าใส่ว้าใส่ว้าใส่
<laughs> เป็นไม่ไหวดิเจน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกันมามาไอ้เหี้ย
จีจี
เราทำตัวกันเลย